ดาบสองเล่มนะ เล่มนี้ก็มาแปลกแล้วนะ เป็นฮาร์มอนสองชั้นอีกแล้ว แล้วก็มียาวด้วยประมาณครึ่งประมาณครึ่งเล่มเลยดูดิ นะ เนี่ย อ่ะ ก็หมดไป ก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะ รอบนี้ผมกะจะถามช่างอยู่เหมือนกันนะว่าเออทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ แล้วตั้งใจทำเลยได้ไหม คือเมื่อก่อนเคยถามเขาไว้ว่าทำได้ไหม คือผมอยากแปลกไง สมัยก่อนอ่ะ ผมขยันอ่ะ เออ ชอบหาอะไรใหม่ๆไว้ชอบแบบ เป็นผู้นำในด้านเทคโนโลยีของดาบอะไรเงี้ย เขาก็บอกทำไม่ได้ แต่ไปๆมาๆมันก็มีขึ้นมาเฉยเลยนะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่สองแล้วนะ ที่มันมีสองชั้นโผล่มาให้เห็นนะครับ อ่ะ ดูฮาร์มอนกันไปแล้ว มาดูความคมนะฮะ ความคมของ JTR Katana นะฮะ นี่นะ ปื๊ดนะ ไม่ได้เฉือนเลยนะครับ ไม่ได้เฉือนเลยนะ เดี๋ยว จัดมุมก่อน จัดมุมก่อน นี่นะ อ่า ฮาร์มอนอยู่ที่เดิมเห็นไหม ไม่ได้เฉือนนะครับ คือก็อยากจะถ่ายให้เห็นฮาร์มอนแล้วก็เฉือนไปด้วยนะ แต่ไม่ถนัดเลยอะ ถ้า ดูดิ จับ จับยังไม่ถนัดเลย มันต้องถูกมุมนะครับ มันถึงจะกดเข้าไปได้ง่ายๆ นะ เนี่ย ดึง ดึงกระดาษเข้ามาอย่างเดียว ดึงกระดาษเข้ามา อ่ะ พอนะฮะ อ่ะ แค่นี้พอ ให้ดูฮาร์มอนสองชั้นอีกรอบ เล่มนี้ก็มาประมาณหกเดือนแล้ว เจ้าของเพิ่งมาประกาศตัวนะว่า เอ้ย ฉันเป็นเจ้าของนะ เล่มนี้ จริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเจ้าของเล่มนี้หรอกครับ ก็ถามว่าดาบมาหรือยัง ซึ่งผมก็ตามหาเขาไม่เจอตั้งแต่หกเดือนที่แล้วฮะ โอเค ก็ไหนๆก็เจอเจ้าของแล้วก็ยินดีด้วยกับเจ้าของนะฮะ ที่ดาบมันยังอยู่นะ แล้วก็ได้ของดีไปด้วยนะ ของแปลกๆเล่มที่สอง เป็นฮาร์มอนลายคลื่นนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กูโนเมะหรือเปล่า คลื่นกว้างๆนะครับ อืมความคมก็ ถามว่าทำไมคมอย่างนี้นะฮะ อ่า สำหรับหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการนะฮะ ร้านผมที่คมแบบนี้เพราะผมรับเพิ่มเองนะครับ ของจีนมาผมเคยถามเขาแล้วว่าทำแบบนี้ได้ไหม เขาเคยบอกว่าถ้าอยากได้แบบนี้ก็ทำได้นะ แต่ก็เคยให้เขาลองทำแล้ว มันก็ไม่ได้อยู่ดี ถามว่าทำไมถึงใช้กระดาษอ่อน กระดาษอ่อนมันกดง่ายเหรอครับ ไม่ใช่นะฮะ กระดาษอ่อนคือยากนะครับ เพราะว่าถ้าไม่คมจริง มันอ่อน คุณกดเข้าไปปุ๊บมันยู่เลยนะฮะ ถ้ามันไม่ขาดนะ อ่า โอเค ลับคมเสร็จแล้ว สองเล่มพร้อมส่งนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับ ก็รีวิวตามภาษา ไม่ค่อยได้ลงอะไรนานแล้ว เพราะลงทีก็คน คอมเมนต์มาเยอะนะ มันไม่ใช่คอมเมนต์เยอะ คือ inbox มาเยอะ บอกเลยนะครับว่ายังไม่รับสั่งครับ รอผมเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วผมจะเปิดรับสั่งอีกรอบนึงสัก น่าจะปีหน้านู่นแหละครับนะ อ่ะ สวัสดีครับ